นี่ถ้ากูเดินมาสะพานก็จะหัก เออ โอ้โหน้ำมันรักก็เชิญเจริญอาหาร
เราเดินทางมา Nakhonsawan วันเนี้ยมาเพื่อดูต้นแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช
เห็นแล้วเป็นยัง่ไงบ้างคะพี่
เห็นแล้วก็ มันก็สวยนะแล้วก็พระแม่ทับทิมใหญ่มาก
อือฮึ
แล้วเราก็แบบอยากจะรู้ว่าต้นสายปลายน้ำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยลูกสาวเขาเป็นคน
อือฮึ
อยู่ที่นี่เขาเป็นคนนครสวรรค์ก็เลยมาดูสองสายนี้เห็นเขาบอกว่ามันบรรจบกันที่อื่น
อือฮึ
เป็นสายใหญ่มารวมกันเป็นปิงอยู่ฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นน่านอยู่ฝั่งหนึ่งแต่น่านเนี่ยเขามียมมา
อือฮึ ค่ะ
ประสบกันที่อื่นแล้วนะ
ในส่วนของเราเรามาวันเนี้ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกมันว้าวหรือว่า Amazing ไหมพี่ในความรู้สึกของเรา
มันก็มีความสวยเป็นธรรมชาติแล้วก็มีความสุขเนอะที่ได้ดูต้นแม่น้ำเจ้าพระยาก็สายเลือดใหญ่ของประเทศไทยเราเนอะ ค่ะ
ค่ะถ้าตอนเนี้ยคือเหมือนมีประชาชนที่ดูอยู่หรือว่าอยากจะมาเที่ยวเนี่ยคือเราอยากจะบอกอะไรกับ คนที่ดูข่าวอยู่ในเวลานี้ไหมคะพี่
ก็อยากให้มาสักการะนะคะเจ้าแม่ทับทิม แล้วก็อยากมาสักการะเจ้าพ่อปากน้ำโพแล้วก็มาดูต้นแม่น้ำนะคะต้นแม่น้ำเจ้าพระยาของประเทศไทยเรากันเยอะๆเศรษฐกิจจะได้ ฟื้นขึ้นมาได้เพราะช่วงนี้ก็ซบเซาไปจากโควิดนะคะ
ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะไหมคะพี่
ขึ้นเยอะขึ้นทุกวันเลย
อืมแล้วบรรยากาศต้นแม่น้ำเจ้าพระยาเราเป็นไงบ้างคะพี่
โอ้โหคนคึกคืนมาดูแม่น้ำ
อืมเห็นบางคนมาถ่ายรูปลง
ใช่ เพราะว่า2-3 วันนี้ขึ้นเยอะมาก
อืม
ขึ้นเยอะเลยแล้วถ้าทางในข้างในอ่ะในแควนะท่วมบางหลังก็ท่วมครึ่งหลังแล้ว
อ๋อ
เยอะ
พื้นที่ต่ำนี้ท่วมใช่ไหมคะพี่
ใช่ที่ต่ำมาท่วม
แล้วส่วนตัวเราเองนี่เราค้าขายอยู่แถวนี้เรากลัวไหมพี่
ถามว่าทางบนนี่ไม่กลัวแต่ทางบ้านพี่อะพี่อยู่ริมแม่น้ำเหมือนกัน ก็เกือบถึงแล้ว
อืม ค่ะพี่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันเลยใช่ไหมคะพี่ต้นแม่น้ำ
ใช่ตอนเนี้ยบางคนจะมาเที่ยวที่นี่เยอะมาดูต้นแม่น้ำเจ้าพระยามาดูแม่น้ำท่วม
อ๋อคือ
เพราะน้ำมันขึ้นกันทุกวันเขาก็กลัวกันเนาะคนในตัวเมืองอะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็มาถ่ายรูปกัน
ใช่
แล้วขายปลานี่ขายดีไหมช่วงนี้เงียบเลยเหรอไม่ค่อยปล่อยปลากันเหรอ
ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคน
อืม
มีแต่มาดูแม่น้ำ
อ๋อ